ต่อไปก็จะเป็นการสรุปหลักการอ่านเกณฑ์ชันษาปีและเกณฑ์ชันษาเดือน ก็ดีโดยกฎเกณฑ์และวิธีการอ่านทำนองเดียวกันคือประการที่หนึ่งนั้นจับเกณฑ์ชันษาปีหรือเดือนนั้นเป็นหลักในการหา ภพจรในเรื่องที่จะประสงค์ที่จะรู้เช่นการเงินการงานคู่ครองการเจ็บไข้ได้ป่วย ภพจรที่เกิดขึ้นใหม่นั้นให้ดูว่าเป็นภพเดิมอะไรของลัคนา ข้อที่สองนั้นก็คือจับดู ดาว เกษตรของเจ้าเรือนดาวในดวงเดิมซึ่งปฏิทิตอยู่ในภพใดแก่ลัคนาและติดตามดาวเจ้าเรือนจังหวะสองซึ่งไปอยู่ภพใดของลัคนา ซึ่งเป็นความหมายที่อ่านจากทางลัคนาและดูนั้นดูดาวนั้นว่ามีตำแหน่ง เกษตรตะหรือมหาอุดอย่างไรหรือไม่ ข้อที่สามนั้นให้อ่านจากตนุลักษณ์ ของดวงเดิมนั้นซึ่งเป็นเจ้าเรือนของภพจรที่เกณฑ์จันทศากำหนดขึ้นนั้นสถิตเป็นภพใดกับตนุลักษณ์และติดตามดาวเจ้าเรือนจังหวะสองนั้นไปสถิต ภพใดกับตนุลักษณ์ซึ่งเป็นความหมายหลัก ข้อที่สี่นั้นคือการอ่านดาวที่ทำมุมถึงดาวในดวงเดิมเจ้าเรือนภพจรที่ประสงค์จะรู้ มุมสัมพันธ์ ถึงโดยร่วมราศีร่วมเรือนเกษตรหรือแฝงเรือนเกษตรแฝงดาวเกษตรเบรงความสัมพันธ์นี้มีความแรงและอ่อนในการส่งผลต่างกันตามสภาพ ที่สัมพันธ์ถึง ในข้อที่ห้านั้นดาวที่สัมพันธ์ถึงนั้นเป็นเจ้าเรือนภพ จรที่เกณฑ์เชื้อสากำหนดขึ้นสถานหนึ่งและตำแหน่งที่ตนสถิตภพใดของลัคนาอีกสถานหนึ่งส่งให้ความหมายแก่เจ้าเรือนภพจรที่ประสงค์จะรู้เหตุ ขั้นต่อมานั้นก็ให้มาจับดาวจรซึ่งเป็นการยืนยันเหตุที่อ่านไว้แล้วจากโครงสร้างดวงเดิม มีหลักการนี้ข้อที่หนึ่งถ้าเป็นการพิจารณาถึงเกณฑ์ปีก็จะใช้ดาวตรีเทพคือพฤหัสจรดาวเสาร์จรและราหูจร เป็นตัวแทนของเจ้าเรือนภพที่ประสงค์จะรู้เหตุ และถ้าดาวเจ้าเรือนภพจรที่ประสงค์จะรู้เหตุนั้นไม่อาจใช้ดาวตรีเทพแทนได้ก็ไม่ต้องใช้เพียงให้อ่านเค้าโครงดวงเดิมไว้และจับดาวเจ้าเรือนภพจรนั้นเป็นหลักพิจารณาขณะนั้นไปราศีโดยตรง เมื่อใช้ข้อที่สองนั้นเมื่อใช้ดาวตรีเทพก็ให้ดูว่าดาวตรีเทพสถิตภพใดของลัคนาและภพใดของตนุรักษ์ด้วย และเจ้าเรือนในดวงเดิมของภพที่ดาวตรีเทพโคจรสถิตนั้นบ่งบอกโดยสถิตอยู่ภพใดแก่ลัคนาเป็นทางพิจารณา ประการที่สามถ้าดาวตรีเทพนั้นเป็นเจ้าเรือนภพจรตัวจริงไม่ใช่ดาวตัวแทนของ เรื่องที่ประสงค์จะรู้เหตุก็ต้องติดตามดาวเจ้าเรือนตรีเทพโคจรอยู่นั้น ดาวจรโคจรภพใดแก่ลัคนาขณะที่โคจรผ่านราศีต่างๆก็จะบอกเหตุดีร้ายอย่างใดด้วยเรียกได้ว่าอ่านดาวสองจังหวะต้องถือเป็นกฎต้องอ่านทั้งทางลัคนาและตนุลักษณ์ทุกครั้ง ข้อที่สี่ให้พิจารณาทางเกณฑ์